กี่คนแล้วคะ
อุ้ยอ๋อ
วันนี้กอดไปกี่คนแล้วคะ
น้าป้อมวันนี้น้าป้อม
ตาตาติดเลยเนี่ย
รูปรูป รูปขอรูปหนึ่ง
ได้ค่ะค่อยๆเดินไปจ้ะ
ป้าจะหมดแล้ว
ครบครับ
เราไม่เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ถือ
โอ้ย
นอนแฟนบอล
เป็นตรงไหนเอ่ย
ไปไป
แกต้องหัวใจนะ หัวใจนะบ้านตอนน้องเต็มแม็กซ์นะคะ รู้จักไหมคะรู้จักไหมคะนี่ลูกอันนี้เอามาเซ็นด้วยอันนี้ อย่าบอกอย่าบอกนะลูก
โยโบค่ะพี่ซอน ของนี่พี่ซอนคะ โยโบ
แล้วแล้ว มาก่อน อย่าบอกอย่าบอก
ด้วยอ่ะรักนะรักนะรักนะลูก กินหมูยังหมูยังสิงคโปร์
รักนะลูก
รัก
ตอนที่สุดแล้ว
นี่เลยวะ
พี่คนนี้รักซอนมาก พี่พี่พี่หนิมรักซอนมากเลย
มืดแล้วอ่ะ
รักซอน
เฮ้ยอัดคลิปไปเป็นหลักฐานหมดแล้ว
แอนหน้า
นอนก่อนกัน อย่านะอย่าระวังแต่พวกพี่ดูเนี่ยระวัง
เฮ้ยสแคปพี่โกโก้เดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้
แบร์วิสโปรเจกต์ดำเนินการ
แล้วซอน
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่กลับได้
เสียงฉันนะ เสียงฉันไม่
ลมไม่แม่น
เสียงฉันไม่แมนขนาดนี้
กี่รูปแล้ววะเนี่ยเตย
พี่ตอนพี่
ขอบคุณครับ
อย่าหลับนะซอน
หายไปไหน
อยู่ไหนล่ะ มาส่งแอนที่เป็นบ้านอยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ซอนดูแลตัวเองนะคะ
ตั้งใจเรียนหนังสือนะ ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ขอบคุณค่ะ ตอนเราวันหลังไปเยี่ยมคุณยายด้วยกัน
ตอน ตอนลูกไปตอน ตอน ตอนจ๋า ขอขอบคุณค่ะติดกระเป๋านะลูกนะ ตอนตอน
พี่หมีพี่หมีน้องหมีไหม
ตอน
เฮ้ยไป
ไปกับหัว
อ๋อน้องชอบกับหัว
อ๋ออ๋อ
กลับบ้านกันดีๆนะคะ
ไม่ดี รักกุญแจซอน รักกุญแจซอน
พรุ่งนี้เจอกัน
นมตาหมีเพื่อคนที่คุณรัก ขอบคุณค่ะน้องวิ
มาเร็วๆนะ
เดี๋ยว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 ขึ้นดีๆลูก
ตอน โอ๊ยไม่ขึ้น ไม่อยากได้ตอนเล่นมุกตอนเล่นมุก ตอนเล่นมุก
มีจดหมายอ่านด้วยนะ
ได้ค่ะ
กุญแจซอนกุญแจซอนสักที
แล้วปัดกัน
นี่มาของ
ตอนตอนพี่ตอน ตอนตอนตอนพี่ตอน พี่ตอน ตอนกลับมา
จ้าแมงโก้แมงโก้ ฝันดีนะ
พี่ตอน